สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาเก๋งราคาเบาๆผ่อนถูกๆ พนักงานบริษัทเงินเดือนหมื่นต้นๆ ออกคนเดียวได้เลย ฟรีดาวน์ฟรีค่าดำเนินการทุกขั้นตอน ผ่อน ห้าพัน ตลอดสัญญา เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ กับคันนี้เลยนะคะ Toyota Vios หนึ่งจุด ห้า จี ปี สองพันสิบแปด ค่ะ มีไฟตัดหมอกมาให้พร้อมเลย ล้อเดิมจากโรงงานเลยนะคะ น้องเป็นเก๋ง สี่ ประตูนะคะ มีร่องรอยสภาพการใช้งานเป็นปกติค่ะ เดี๋ยวเก็บงานให้นะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนด้านท้ายกันเลยค่ะ ด้านท้ายนะคะ บอกเลยว่าน้องกว้างมากๆ มีเซ็นเซอร์มาให้แล้ว สอง จุดพร้อมกล้องมองหลังเลยค่ะ เป็นเก๋ง สี่ ประตูที่ภายในกว้างมากๆเลยค่ะ มีหน้าจอมาให้แล้วนะคะ แอร์ปรับออโต้เลย พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันเลยนะคะ เบาะผ้าสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานค่ะ มาดูห้องเครื่องกันเลยค่ะ สวยเดิมทุกจุด รับประกันโครงสร้างเดิมเลย ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอน ถ้าตรวจเจอยินดีซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มาจองเลยค่ะ เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น เอกสารไม่ยุ่งยากเลย ใช้เพียงบัตรประชาชนกับสลิปเงินเดือนก็ออกรถได้แล้วค่ะ อนุมัติไวภายใน สามสิบ นาที รอรถกลับบ้านภายในวันได้เลยนะคะ หากสนใจคอมเมนต์ฝากชื่อเบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ หรือจะโทรติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด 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 และ ศูนย์ เก้า แปด สี่ หก สี่ สี่ สาม หก สาม แล้วมาพบกันที่โชว์รูมนะคะ